CIB รวบคาด่าน ผู้ต้องหาคดีขนไอซ์ 201 กิโลกรัม ขณะหลบหนีไปมาเลเซีย ตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB ภายใต้การนำของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง จับกุมนายอาแวอายุ 38 ปี ตามหมายจับศาลอาญาธนบุรี ข้อหาสมคบและร่วมกันค้ายาเสพติด ขณะพยายามหลบหนีไปมาเลเซีย คดีนี้เชื่อมโยงกับเหตุการณ์เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 ตำรวจสน.แสมดำจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดได้1ราย พร้อมของกลางเป็นไอซ์ 201 กิโลกรัม ซุกซ่อนในรถกระบะ จอดหน้าปั๊มน้ำมันย่านพระราม 2 แต่นายอาแวผู้ร่วมขบวนการหลบหนีไปได้ โดยตำรวจกองกำกับการ 6 กองบังคับการตำรวจปราบปราม สืบสวนขยายผลนานกว่า 3 เดือน ก่อนพบเบาะแสว่านายอาแวหลบซ่อนตัวอยู่ในจังหวัดปัตตานี และกำลังเดินทางด้วยรถไฟไปอำเภอสุไหงโกลก เพื่อลอบข้ามแดน เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังเข้าจับกุมอยู่บริเวณริมถนนในอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพจึงส่งตัวไปดำเนินคดีต่อตามกฎหมาย พร้อมย้ำว่าโทษค้ายาเสพติดสูงสุดถึงประหารชีวิต